แต่เนินหลักทรัพย์ตัวนี้จะยุบไปน้อยหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเดี๋ยวจะไปดูมืออื่นๆอ่ะ เกือบครบแล้วนะเนินนะ จันทร์ แบ่งเป็น2เนินอังคารแบ่งเป็น2เนินเนินเรื่องคู่เนินสำคัญเนินร้อนรนเนินอารมณ์เนินดุดันเนินครอบครัว เนินหลักทรัพย์ ทีนี้มันจะมีเนินหมายเลข10ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเนินโรค ถามว่าทำไมเนินโรคคืออย่างนี้นะ อยู่ๆปุ๊บ คนที่มีเส้นวาสนาเกิดอยู่แถวเนี้ย แล้วมีเกาะหรือมีสีช้ำๆตรงเนี้ยคนนี้จะมีโรคประจำตัวบางอย่างเจ็บป่วยหรือบางที ทำงานหนักจนป่วย เจ็บป่วยหรือตรงตำแหน่งนี้สีไม่ดี ก็มีโรคประจำตัว คำว่าโรคประจำตัวก็คือเกิดมา แล้วมันก็มีเหตุเพศภัยที่ทำให้เราเจ็บป่วย จากพันธุกรรมก็ได้จากใดๆก็ได้ ถ้าเนินโรคแจ่มใสเนี่ยชีวิตสุขภาพดี บางคนมีเส้นชีวิตล่างมาตรงตำแหน่งนี้มีเกาะ อยู่ตรงตำแหน่งนี้ อันนี้ก็จะมีโรคประจำตัวถึงขั้นผ่าตัดถึงอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ย เจ็บป่วยแล้วก็รักษายาก เนินโรคนะเนินโรค เนินย่อยๆขึ้นมาข้างบนนี้มันจะแบ่งเป็นตรงนี้ นี่ไงตรงแบบว่าพื้นที่เนี่ยตอนนี้ใต้เนินอาทิตย์นะ แบ่งพื้นที่ ตรงใต้เนินอาทิตย์เนี่ยมันจะมีเนินอยู่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เนินสำคัญ แบ่งเป็น ยาน รับโรค ยานก็คือสังเกตไหมคนที่มีความเส้นว่าเส้นอาทิตย์เกิดจากตรงตำแหน่งเนี้ย จะเป็นคนที่บอกว่าเป็นสมองที่สร้างทรัพย์ได้เป็นสมองที่สร้างความสำเร็จความสำคัญได้ ยานใช้คำว่ายานหรือฌานยานเนาะยานพาหนะอย่างเงี้ยคือยานก็คือยานในทางหลักพระ นั่นแหละคือเขาเรียกว่าวิจารณญาณ ญาณนี่มีหลายอย่างนะวิจารณญาณมีอะไรบ้างอะ ปรีชาญาณ ฌานฌานกับญาณนี่ตัวเดียวกันนะแต่เพียงเราเรียกกันคนละอย่าง ผู้เชี่ยวชาญ วิจารณญาณ ก็คือความรู้ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดจาก สองทางนะคือหนึ่งเกิดจากภายในตัวเองนั่นแหละสองเกิดจากการฝึกฝน เหมือนญาณน่ะเหมือนการเข้าฌานเข้าญาณเนี่ยมันมีหลายสเต็ปหลายขั้นตอน ท่านพระอาจารย์มีอะไรบ้างนะเริ่มจากญาณ1ญาณ2ญาณ3ญาณ4จนถึงญาณ6ก็เรียกอภิญญาญาณ พวกอภิญญาญาณนี่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะใช่ไหม ขึ้นถึงพระอรหันต์แล้วนะก็เรียกว่ามีญาณ6ญาณมีกี่ญาณ ขั้นสูงสุดคือ พระอรหันต์ นั่นแหละคืออภิญญาญาณคือญาณก็คือความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดหรือการเข้าถึงบางสิ่งบางอย่างที่บางทีมัน ทางพระท่านว่าเป็นปัจจตังคืออธิบายยากต้องเข้าไปสัมผัสเอง เหมือนความสุขเหมือนความทุกข์อะไรก็แต่ คือการเข้าไปถึงเองโดยรู้รับรู้ด้วยตัวเองเนี่ย เป็นญาณบางอย่างนี่เหมือนกันคนนี้เขาจะมีความรู้ความสามารถบางอย่างที่เข้าไปถึงความสำเร็จความสำคัญ เขาจะมีช่องทางไปของเขาคนที่มีเส้นอาทิตย์เกิดจากเส้นสมองตรงตำแหน่งนี้นะ จะประสบผลสำเร็จได้ พิเศษ ถ้าเนินอาทิตย์ดีเลยนะ <laughs> เนินอาทิตย์ดีเส้นอาทิตย์ดี แต่ถ้า อยู่ๆคนที่มีเส้น อาทิตย์หรือเส้นวาสนาเอาเส้นวาสนาก่อนเกิดจากเนินลับเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันลึกลับ เข้าไปเอาความลับก่อนเอาเรื่องความลับก่อนเป็นนักสืบ มีเห็นมันจะมีพวกเขาเรียกอะไร พวกรับจ้างตามคดีโน่นนี่นี่ผัวเมียอะไรพวกนี้ก็สงสัยจะมีเส้นวาสนาเกิดจากตำแหน่งเนินลับนี่แหละ ชอบทำอะไรลับๆบางอย่างก็เป็นอาชีพบางอย่างก็ตัวเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลับๆลึกลับ อย่างเงี้ย เอาแล้วนะ ยานไปแล้วลับไปแล้วโลกไปแล้ว ทีนี้มันจะมีเนิน13กับเนิน14ตรงเนี้ยตรงกลางมือ ก็เรียกพื้นที่ราบลำบาก อันนี้เป็นโค้ดชีวิต เอาที่ราบลำบากก่อน คนที่มี เส้นวาสนาเกิดจาก ฐานมือแล้วก็ลากผ่านราบลำบากขึ้นมาตรงนี้ พวกนี้จะลำบาก ลำบากยังไง ก็เส้นวาสนามันผ่านตรงลำบากเนี่ยมันก็เลยลำบาก หรือเส้นชีวิตหรือเส้นอาทิตย์เกิดจากตรงตำแหน่งลำบากลากผ่านแล้วลำบาก ก็คือยังไงก็ต้องผ่านความยากลำบากก่อน ถึงจะประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าคนที่มันมีเส้นเนี่ยจะบอกว่าวาสนามาเงี้ย ไม่ได้ผ่านลำบากเลย ไปทางลัดเลย เปรียบเทียบตรงนี้เป็นภูเขาก็ขึ้น 45 องศาสโลปเลย มีทางลัดอ่ะมีทางไป ทีนี้ลำบากมากลำบากน้อยดูได้จากในมืออ่ะใครกลางมือลึกตรงตำแหน่งลำบากลึกๆเนี่ยลำบากจริง <laughs> ลำบากจริงสังเกตว่าบางคนเนินอิ่มเต็มนะแต่ตรงกลางมือโบเข้าไป ลำบาก มันมีเรื่องอย่างนี้ไม่เท่าไหร่อย่างนี้โอเค ผ่านได้ ถ้าคน มือเต็มแต่ว่ามีเส้นวาสนาลากผ่านที่ลำบากก็ยังลำบากอยู่แต่ก็สำเร็จได้ แต่ถ้าอยู่ๆปุ๊บเนี่ย มือไม่เต็มหรือมือเต็มก็แล้วแต่เอามือเต็มก่อนแล้วกัน มือเต็มวาสนาเกิดจากตรงนี้ผ่านมาปุ๊บ ไม่ผ่านความลำบากเนี่ยคือไม่ผ่านนะนี่ลำบากจริงลำบากหนัก คือไปต่อไม่ได้เหมือนถนนมาขาดตรงเนี้ย ยิ่งถ้าเนินกลางมือลึกก็ยิ่งลำบากถ้าไม่มีเส้นอื่นมาช่วยนะไปต่อไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างนั้นไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เหมือนเส้นนี้มันเป็นเส้นบังคับบางอย่างเหมือนกันมันเหมือนถนนอะเหมือนเราขับรถมาปุ๊บตรงนี้ถนนขาดอะ แต่ถ้าสมมติว่าคนนี้อ้าวมีเส้นวาสนาใหม่มาช่วย อย่างนี้มีทางไปละ หรือบางทีมีเส้นแตก มีไปต่อได้แต่ถ้าอยู่มาขาดเลยขาดไม่มีที่ไปเนี่ย ยาก ถ้าเราเจอมืออย่างนั้นเราจะบอกเขาไง ถนนคุณขาดแล้วนะคุณต้องไปหาตัวช่วยแล้วนะ เดี๋ยวเรื่องอายุมันมีผลด้วยนะบอกได้ด้วยว่าอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวจะสอนอีกทีถึงเวลาวิเคราะห์ก่อน อันนี้ให้รู้ว่าความหมายของความลำบากคืออย่างนี้ยากลำบากทีนี้มาที่โค้ดในชีวิตตรงตำแหน่งเนี้ยมันจะมีพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย ถ้าใครมีเรื่องดีอยู่ตรงนี้ก็จะดีตลอดถ้าใครมีเรื่องร้ายอยู่ตรงนี้ก็ร้ายอยู่ตลอด ผมเจอหลายคน อยู่ๆปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องบังเอิญมาก มีจุดดำอยู่ตรงนี้ มีเส้นตัดอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย เอาจุดดำก่อนมีจุดดำอยู่ตรงตำแหน่ง เลข14บริเวณใกล้เคียงตรงแถวนี้นะ เหตุ ที่มันเคยเกิดก็จะหมุนเวียนกลับมาเกิดใหม่ เช่นบางคน แต่งงานแล้วหย่า แต่งใหม่ก็หย่าอีก บางคนไปค้ำประกันคนนี้ถึงเวลาปุ๊บ เขาฟ้อง อ่ะหมดหนี้นี่ก็มีหนี้ใหม่วนกลับมาเหมือนเดิมเรื่องเดิม ซ้ำๆ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนที่มีพื้นที่ราบลำบากและมีเส้นเสียอยู่ตรงนั้นมีจุดดำอยู่ตรงนั้น ชีวิตก็จะหมุนเวียนกับเรื่องเดิมๆแต่ส่วนใหญ่จะออกไปในแนวไม่ดีมากกว่า เอาละนะครบ 14 เนินแล้ว ทีนี้จะไป ดูเรื่อง ความสมบูรณ์ของเนิน แล้วก็ สีของเนินนิดหนึ่ง เพราะว่าวันนี้หัวข้อของเราก็อยู่ในเรื่องของนี่แหละเนินในมือ10 12 14 เนิน10 เนิน 14 เนินแล้วก็เรื่องของพื้นที่โครงสร้างต่างๆไปจำพื้นที่ให้ได้แล้วก็จำเนินให้ได้จำความหมายของเนินให้ได้ ตั้งแต่คราวหน้าจะสนุกละ จะเริ่มโยงเส้นลากเส้นกัน เส้นหลักเป็นยังไงเส้นรองเป็นยังไงเนินสมบูรณ์เป็นยังไงเนินไม่สมบูรณ์เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมเอาเรื่องเนินดีเนินเสียมาเติมให้อีกสักนิดหนึ่ง เนี่ยอย่างมือเนี่ยถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นความแปลกของมือของเขา มือนี้เป็นมือใบพายแต่ว่าเราจะเห็นว่าส่วนบนเนี่ยเขาจะกว้างกว่าส่วนล่าง เขาเรียกว่าพายบน มือพายบนเนินก็ได้มาตรฐานดีนะเนินส่วนเนี้ย ก็คืออันนี้ได้20แน่อันนี้ได้30แน่อันนี้ได้25แน่อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ นะ เส้นสมองเป็นไง เข้ากลุ่มเส้นสมองพิฆาต สมองพิฆาต เส้นชีวิต ยาวเข้าถึงนี้ มีเส้นหลักทรัพย์แยก เห็นไหมเริ่มได้แล้วนะเริ่มเชื่อมได้แล้ว ทีนี้เนินศุกร์เขาเนี่ยได้มาตรฐานไหม เนินศุกร์ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่เนินดุดันก็ฝ่อไปนิดนึงไม่เป็นไร แต่เนินจันทร์เขา เหมือนจะไม่ค่อย อิ่มเท่าไหร่ละ เนินจันทร์คืออะไร ความคิดความจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ความฝันความหวังความอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เราแบบความสวยความงามความจินตนาการ ถ้าเนินจันทร์ไม่อิ่มอย่างเงี้ย จินตนาการก็จะไม่ค่อยดี อย่าลืมนะว่าจินตนาการก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะ คนที่มีเนินจันทร์สวยๆเนินจันทร์อิ่มๆก็จะได้เปรียบเพราะนี้จะ คิดเป็น จะมีเขาเรียกว่าฝันดี ฝันดีกล้าคิดกล้าเอาสิ่งที่คิดไปทำต่อแต่ถ้าคนเนินจันทร์ฝ่อๆเนี่ย กลัวจะเป็นคนขี้กลัวจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากคือไม่ค่อยฝันสวยอ่ะเอาแต่เรื่องจริงๆแล้วบางทีก็ไม่ค่อยคิดอ่ะพอเราถ้าคิดไม่เป็นถ้าฝันไม่เป็นเนี่ยนะ ก็ทำอะไรสำเร็จยากเหมือนกันนะ มันต้องคิดต้องฝันต้องมีความรู้สึก อยากสำเร็จอยากสวยงามอยากใดๆก็แล้วแต่ มือภายบนก็ได้ เขาเรียกว่า ส่วนบนกับส่วนล่างของมือเนี่ยอันนี้คือฐานเกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง อันนี้ก็เป็นความสำเร็จเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงหรือความสำเร็จในเชิงหลักทรัพย์ก็ได้เพราะมันมีความ คือฐานบนทั้งหมดเนี่ยเหนือเส้นใจเนี่ย เป็นความสำเร็จที่เป็น ทั้งรูปธรรมนามธรรม
แต่ส่วนล่างนี้ จะออกไปแนวด้าน รูปธรรม เป็นรูปธรรมนะครับ
ก็คือสิ่งที่เห็นจับต้องได้เนี่ย ก็คืออย่างพวกที่ดินทรัพย์สินเงินทองบ้านเรือนอะไรเงี้ยก็คือเนินหลักทรัพย์เนี่ยแต่ส่วนบนเนี้ยออกไปแนว เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองออกไปแนวอย่างเช่นได้ยศได้ตำแหน่ง ไอ้ผลพลอยได้ที่มันมาจากยศตำแหน่งก็มาประกอบ เนินอาทิตย์ดีก็นอกจากได้เงินแล้วยังมีความสำคัญมีชื่อเสียงมีความเด่นดังด้วยอะไร คือส่วนบนเนี่ยจะออกไปแนว คือจริงด้วยคือทั้งรูปธรรมนามธรรม เนินในมือนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ไม่มีตรงไหนเสียหายมากเท่าไหร่กลางมือลึกไหมนิดหน่อย แต่เนินภายบนมือส่วนภายบนเนี่ยก็กว้างคนนี้ก็จะ มีความเสียสละทำงานเพื่อส่วนรวมทำงานเพื่อสังคม ด้วยอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าคนฐาน ล่างกว้างๆแล้วบนแคบๆเนี่ย